ครับสวัสดีครับ ผมบ่าวจารย์ครับมือนี้ ได้มาเลาะ ไปเลาะหาว่านมหาปราบครับ เอามาปลูกไว้อนุรักษ์ไว้อยู่ สวนว่านศูนย์สมุนไพรนี่แหละครับ อ่า แต่ก่อนยังบ่ทันได้มีหลายครับ ได้ยินผู้เฒ่าโบราณนะครับ อ่าผู้หนึ่งเพิ่นบอกว่า บ่าวจารย์เฮ็ด ปลูกว่านหลายๆนั่นไปหาว่านมหาปราบมาปลูกไว้เด้อนะครับ อ่าเพิ่นบอกว่าว่านก็เลยถามว่าว่านมหาปราบเป็นจังไดครับผม ผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นเลยบอกว่า ว่านมหาปราบ มันจะเป็นลำต้นสีแดงๆครับ หรือสีน้ำตาล จะเป็นลักษณะจังซี่ครับบ่าวจารย์ก็ได้ไปหามานะเพราะว่าความเชื่อโบราณเก่าๆ บ่าวจารย์ก็เชื่อผู้เฒ่าโบราณเก่าๆ คือกันครับ นะมันความเชื่อแบบโบราณตำนานเพิ่นว่าถ้ามีว่านมหาปราบเนี่ย เพิ่นบอกว่ามันจะเปรียบมีมหาอำนาจคือเอิ้นว่าว่านมหาอำนาจก็ว่าได้ครับ บ่าวจารย์ก็เลยบ่กล้าสอบเพิ่นหลาย ได้ยินเพิ่นบอกว่าปลูกว่านหลายๆให้มีว่านมหาปราบเด้อ เพียงกับข้อมูลว่าว่านมหาปราบเป็นจังได ว่านมหาปราบลำต้นมันจะเป็นสีแดง หรือสีน้ำตาลนี่แหละครับจะเป็นลักษณะจังสี่ครับ ก็เลย ได้มาแล้วครับได้มาปลูกอนุรักษ์ไว้อยู่ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรนี่แหละครับเพราะว่า บ่าวจารย์ เฮ็ดสวน ว่านสมุนไพรร้อยแปดชนิด ก็ว่าได้ครับ สมุนไพรต้นใดสิ สูญพันธุ์บ่าวจารย์ก็ไปหา สอบถามผู้เฒ่าโบราณแน่ นะครับปราชญ์ชาวบ้านนำ เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาศึกษา จาก หม่องหันแน่หม่องนี้แน่ก็เลยเอามาอนุรักษ์ไว้ครับ อันใดที่สูญพันธุ์แล้วครับ เอามา รักษาไว้อยู่ศูนย์เรียนรู้นี่แหละครับ เพื่อนบอกว่าว่านเนี่ยครับ พ่อว่านบ่าวจารย์ก็สิถามเลี้ยงว่านเว้าเลี้ยงว่านสู่ฟัง นะครับ ไปเขาป่าหาต้นไม้ ก็ถาม ผู้เฒ่าโบราณแล้วก็เว้าสู่ฟังคือเก่าครับแต่บ่าวจารย์ก็บ่ฮู้เบิดคุแนวเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เท่าที่ศึกษาเรียนรู้ได้ จากปราชญ์ชาวบ้านแน่จากครูบาอาจารย์แน่จาก หมอพื้นบ้านแน่จากผู้เฒ่าโบราณนำ ประมาณนั้นแหละครับเพราะว่า เฮาเป็น ผู้เกิดใหม่ไงรุ่นก็อาศัย ศึกษาผู้เกิดก่อนล่ะครับ อ้าว <coughs> บางท่านบางคนก็ว่า บ่าวจารย์อย่า อารัมภบทหลายเด้อ ว่าท่าน พยายามย้อนลัดตัดตอนแน่นะครับอันนี้ย้อนลัดตัดตอนที่สุดแล้วพี่น้องครับ ขาทิ้นกำเนิดเกิดมาอีหลีครับ บ่เป็นชั่วโมงกับบ่จบครับว่านแต่ละชนิดสมุนไพรแต่ละอย่างเกิดมาจากไส ผู้ใดเป็นผู้คิดค้นแห้งเงาครับ อันนี้บ่าวจัน ก็ได้ศึกษาลอนดัดตัดตอนให้พี่น้องฟังโดยย่อครับ บางท่านมาคนใจห่อนนะครับเอาย่อๆนี่นะมันว่า บ่าวจัน ศึกษามานี่สี่สิบกว่าปีแล้วครับ ยังบ่หูจักเบิดได้พี่น้อง พี่น้องสิฟัง คอยศึกษาไปเด้อครับเด้อ สิมาเบิ่ง เก้ามือสิบมือมือหนึ่งสองมือนี่บ่จบครับพี่น้องครับ นี่แหละผู้เขาบ่าวจารย์ก็เลย เรียกว่าขอโทษขออภัย นะครับท่านที่คอมเมนต์มาและติดตาม ติชมรายการบ่าวจารย์ มาตลอดครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อนะครับที่ติดตามมา ตลอดครับก็ได้มาจากศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้น้ำกันล่ะครับ นี่ครับเพิ่นว่าวานมหาปราบ บาง ท่านบางคนก็ว่า จ้าหวานว่าท่านว่าเอาตัวนี้มาปลูกไว้นะครับจะ อ่าเพิ่นว่าแบบเป็นว่านมหาอำนาจก็ว่าได้ครับ อยู่ศูนย์สวนว่านนี่แปลง อันนี้แปลงแปลงว่านร้อยแปดชนิดแล้วครับอันไหนจะสูญพันธุ์อย่ามาสะสมไว้นี่ครับ อ่าเพื่อจะให้ อ่าพี่น้องมาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้น้ำกันนะพี่น้องเด้อ นะครับ อันใดที่บ่รู้จักอ่ะ ทุกท่านคอมเมนต์มาครับ ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ด้วยครับเด้อ ที่มาแลกเปลี่ยนน้ำเรียนรู้น้ำกันครับ ถ้าบ่ ให้ความรู้ไว้นะครับลูกหลาน เพิ่นก็สิบ่รู้จักนะครับมันมีมาตั้งแต่โบราณแล้วต้องเอา ผู้สนใจสมุนไพรไทยครับก็มาอนุรักษ์ไว้ ช่วยกันครับ แต่บางท่านบางคนอาจจะหูจักดีแหละครับ แต่บางท่านบางคนผู้ ยังบ่ทันรู้จักก็ ก็สอบถามมาเรื่อยๆครับ ในบ่าวจารย์รู้จักก็สิเว้าสู่ฟัง นะครับ แต่มื้อนี้ มาเว้าเรียงว่านมหาปราบสู่พี่น้องฟังก่อนครับ ลำต้นจะสีแดงนะครับ นะครับหัวจะมีหัวกลมๆ หัวก็ได้มาปลูกมื้อนี้ครับปลูกวันอังคารนี่แหละครับ เพื่อนบอกว่าให้ปลูกวันอังคารเด้อว่าท่าน บ่าวจารย์ก็ได้มาปลูกวันอังคารครับมื้อนี้เป็นวันอังคารพอดี นะครับก็ได้มาปลูกไว้อนุรักษ์ไว้ เพื่อนว่าอันใดดีๆบ่าวจารย์ก็มาอนุรักษ์ไว้ครับ เพื่อนบอกว่ามันเป็นว่านมหาอำนาจมหามงคลด้วย ถ้าใครเอามาปลูกไว้ที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็น หน้าบ้านหลังบ้านก็ดีนะครับ มันจะ ปราบสิ่งที่ไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกภูตผีปีศาจยังเป็นความเชื่อของโบราณครับ กับว่ากล้าเขามาครับ ว่าน ต้นแดงนี่แหละครับ เพิ่นจะคุ้มไว้ครับ สมัยแต่ก่อนเพิ่นว่า ความเชื่อโบราณนะครับ เพิ่นบอกว่า ปลูก เพิ่นจะว่ามีผีปอบผีนั่นผีนี่นะครับปลูกว่านหลายๆนะครับ พวก พวกพิษอย่างละพวกภูตผีปีศาจสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย พอมาเจอ ต้นว่านสีแดงเนี่ยกลัวครับ ผู้เฒ่าโบราณว่า สมัยแต่ก่อนความเชื่อโบราณมันว่ามันมีผีปอบครับ บางท่านบางคนนะครับ บางท่านบางคนบอกว่าไปกลัวทำไมมีว่านต้นแดงนั่น มันปราบได้หมด นะครับ ไม่ว่าสิ่งที่ไม่ดีไสยศาสตร์อะไรปราบผีปราบปอบปราบมารได้หมด ความเชื่อโบราณครับ เพื่อนก็เลยเอามา ให้หามาปลูกไว้นะครับ เป็นว่านสิริมงคล แก่บ้านเรือนของเรา นะครับ สิ่งที่ไม่ดีไม่งามจะเข้ามาไม่ได้ครับพวกภูตผีปีศาจอย่างเป็นว่า บ่กล้าเข้ามาครับเห็นว่านต้นแดงนี่หนีเลยครับ อันนี้เป็นความเชื่อโบราณครับ อ่านะครับเดี๋ยวจะบอกทุก <coughs> มาเบิ่งลักษณะใกล้ๆกันครับ อันนี้ว่านมหาปราบครับ นะครับเป็นว่านมหาอำนาจว่านมหาปราบต้นแดงสีแดง สีน้ำตาลนี่แหละครับโอ้สวยงามปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องเห็นอยู่ไซนะครับจะมีกลิ่นหอมครับหัวก็มีกลิ่นหอม ข้างในก็มีกลิ่นหอมนะครับหัวว่านแต่ตอนนี้ไม่กล้าขุดนะครับเวลา อ่าเวลาขุดว่านนะครับ ต้องใบก้อยใบไตนะครับจะค่อยขุดได้ตอนนี้ ถ้าใบกำลังเจริญเติบโตนี้ ห้ามไปขุดนะครับ ขุดได้แต่ก็ไม่ดีนะเพิ่นบอกว่า ให้ขุดในว่านในใบก้อยยังขุดดื้อ นะผู้เฒ่าโบราณบอกไว้นะครับจะขยายพันธุ์ก็ดี ให้ปลูกวันอังคาร สำคัญคือวันอังคารบ่รู้ว่าเคล็ดลับผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่ามันเป็น วันปลูกหวานครับ หวานมงคลนี่ยังก็แล้วแต่ มหามงคลนะครับ อันนี้เป็นว่านมหาปราบ นะครับลำต้นแดงเด้อพี่น้องเด้อสังเกตดีๆครับจะมีกลิ่นหอม หัวมีกลิ่นหอมปาดเบื้องข้างในก็มี สีขาวนุ่มนวล หอมกลิ่นหอมนุ่มนวลนุ่มนวลพร้อมครับ แล้ว <coughs> ก็เลยถามว่ามันมีสรรพคุณทางยาไหมครับ อ่าสรรพคุณทางยาก็มีครับ อ่าบ่าวจารย์บ่กล้าสอบ่กล้าสอหลายครับสอผู้เฒ่าโบราณเออนะครับเพิ่นเบาสู่ฟังได้ซ้ำใดบ่าวจารย์จื้อมาได้ซ้ำนั้นนะครับ อ่าเพิ่นบอกว่ามัน อาจจะขับลมเด้อท่านบางคนเป็นคือผีปอบเขาหยังก็แล้วแต่ครับให้เอาขุดหัวว่านมหาปราบ ไปขุดไปแล้วไปฝนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้จึงแม่งอย่างหรอก ยุ่งกับยุ่ง นี่นะครับบางคนบนเพิ่นบอกว่า ถ้ามีอาการหาละคนเนี่ยเป็นซึมเศร้าเป็นนี่ยังเป็นบ่อล้มบ่อลวงเป็น อ่าคือผีเผาเก้าซ่องเนี่ยผู้เฒ่าว่าว่ามันผีนั่นผีนี่บ่เพิ่นว่านั่น อ่าบางท่านบางคนก็ บางท่านบางคนก็บอกว่าจะไปยากอะไรว่านต้นแดงอยู่ไหน หาว่านต้นแดงหรือว่านมหาปราบมา เอามาฝนฝน ฝนใส่น้ำไม่กินเลย นะครับ นี่ความเชื่อครั้ง โบราณนะครับ เอามาฝนใส่น้ำให้กินหนึ่งแก้วนะครับ ปรากฏว่าเพิ่นบอกว่า จักหายไปใส่ครับโรคต่างๆอ่า หรือว่าจะเป็นโรคล้มบ่หรือจะเป็นผีเขาเก้าศูนย์หรือว่าจะเป็นไสยสงยศาสตร์อย่างก็แล้วแต่ครับ ปราบได้หมด พอกินแล้วมันก็หายเลยนี่เป็นความเชื่อครับ เพื่อนก็เลยตั้งบอกว่านี่แหละคือต้นว่านมหาปราบ ว่าท่านครับเป็นว่านมหาอำนาจ ใครไปปลูกไว้ บ้านไว้เรือน จะมี วาสนา สูงส่ง อำนาจมหาอำนาจก็ดีนะครับ ความเชื่อถือของคนก็สุดยอด นะผู้ใดเห็นผู้ใดก็เคารพ เกรงขามประมาณนั้นแหละครับเพิ่นเลยเอื่นว่า ว่านมหาปราบครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวจารย์สมุนไพรไทยเบ้าเลี้ยงว่านมหาปราบ สู่พี่น้องฟังไว้สักนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ขอบคุณที่ทุกท่านที่ ติดตามนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ บ่าวจารย์เบ้าสู่พี่น้องฟังไว้ได้สักนี้ก่อนครับ เดี๋ยว นี่แหละครับคือว่านมหาปราบ หรือว่านมหาอำนาจ นี่ครับแต่ละท้องถิ่นจะเรียกไม่เหมือนกันล่ะครับ